โปรแกรมและแอปพลิเคชัน Microsoft Word นะคะ เป็นโปรแกรมที่สามารถพิมพ์เอกสารแก้ไขเอกสารได้ค่ะ เป็นต้น เมื่อเราล็อกอินกับ Word เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเข้ามาเห็นหน้านี้นะคะ ก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบปลิวแผ่นพับ หรือว่าเขียนบันทึกรายการนะคะ เขียนบันทึกต่างๆนะคะ แล้วก็อันนี้เราก็จะกดเป็นเอกสารเปล่านะคะ แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้ค่ะ ลงไปสามารถปรับขนาด ปรับฟอนต์ ปรับความหนาของตัวอักษรนะคะ แล้วก็สามารถใส่รูปภาพได้ค่ะ แล้วก็สามารถวาดเขียนได้เลยค่ะ แล้วก็ตกแต่งไปนะคะ แต่ว่าการวาดเขียนนะคะ ก็จะมีแต่ใน iPad เท่านั้นนะคะ เมื่อเราตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถบันทึกไฟล์ค่ะ ลงไปในแอปไฟล์ของเรานะคะ แล้วเราก็สามารถส่งต่อไฟล์ของเราให้เพื่อนๆได้เลยค่ะ Microsoft PowerPoint นะคะ สามารถทำสไลด์นำเสนองานได้ค่ะ เป็นต้นค่ะ เมื่อเราล็อกอินโปรแกรม PowerPoint เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเข้ามาเห็นหน้าแบบของ PowerPoint ที่เราจะทำสไลด์นะคะ เราก็สามารถเลือกหรือว่าออกแบบเองก็ได้นะคะ เราก็พิมพ์ข้อความของเราไปนะคะ ตัวหนังสือของเรานะคะ สามารถปรับขนาดให้เล็กใหญ่หรือว่าหนาเอียง แล้วก็เลือกฟอนต์ต่างๆได้นะคะ แล้วเราก็สามารถเพิ่มรูปภาพเข้าไปด้วยค่ะ รูปภาพที่เราเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็สามารถออกแบบให้เคลื่อนไหวได้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเคลื่อนไหวซ้ายขวาหน้าหลังได้หมดค่ะ เราสามารถเพิ่มสไลด์ได้ไม่จำกัดนะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนแบบออกแบบใหม่ได้ตลอดค่ะ ข้างบนของเรานะคะ ก็จะมีเมนูออกแบบต่างๆ ทำให้สไลด์เคลื่อนไหวได้ หรือว่าเราจะแทรกรูปเข้าไปกี่รูปก็ได้นะคะ จะเรียงข้อความก็ได้ค่ะ แล้ว PowerPoint ของเรานะคะ ก็สามารถแทรกสติกเกอร์เข้าไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะแทรกตารางก็ได้ค่ะ เมื่อเราตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถบันทึกไฟล์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ด้วยค่ะ หรือว่าจะพิมพ์เอกสารก็ได้ค่ะ LINE นะคะ เราสามารถใช้ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนได้ค่ะ ไม่ว่าจะโทรหรือวิดีโอคอลก็ได้นะคะ เมื่อเราสมัคร LINE เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเพิ่มเพื่อนโดยจะเพิ่มเป็น ID หรือเบอร์โทรก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรากดแชทนะคะ แล้วก็พิมพ์ไปทักทายเพื่อนได้เลยค่ะ ใน LINE ก็จะมีสติกเกอร์น่ารักน่ารักให้เราดาวน์โหลดฟรีนะคะ เราสามารถส่งไปให้เพื่อนได้ค่ะ แล้วเราก็สามารถโทรหรือวิดีโอคอลหาเพื่อนได้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาแชร์เรื่องราวของเราลงบนไทม์ไลน์นะคะ ก็กดไปที่เครื่องหมายบวกแล้วกดโพสต์นะคะ แล้วเราก็พิมพ์ไปได้เลยค่ะ เราจะเพิ่มรูปภาพหรือวิดีโอก็ได้นะคะ อันนี้เราก็จะพิมพ์ลงไปว่าวันนี้อากาศดีนะคะ แล้วก็กดโพสต์ด้านขวามือบนสุดค่ะ แล้วเพื่อนในไลน์ของเราก็จะเห็นนะคะ Instagram นะคะ เราสามารถโพสต์รูปภาพวิดีโอก็ได้ค่ะ แล้วเราก็สามารถแชทโทรคุยกับเพื่อนก็ได้นะคะ เมื่อเราสมัครใช้งาน Instagram เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถโพสต์รูปภาพของเราลงไปได้เลยค่ะ จะโพสต์รูปภาพหรือวิดีโอก็ได้นะคะ สามารถพิมพ์ข้อความลงไปได้ เมื่อเราเขียนข้อความเสร็จแล้ว เพิ่มรูปภาพเสร็จแล้วเราก็กดแชร์ได้เลยค่ะ ถ้ารูปภาพที่เราโพสต์มันไม่สวยนะคะ เราก็สามารถลบหรือว่าจัดเก็บได้ค่ะ ข้างบนที่เป็นวงกลมนะคะ ก็จะเป็นสตอรี่ของเพื่อนค่ะ เราสามารถเข้าไปดูแล้วก็ตอบกับสตอรี่ได้ค่ะ แล้วเราก็สามารถลงสตอรี่ของเราเองได้ด้วยนะคะ หน้าฟีดของเราก็จะมีโพสต์ของเพื่อนๆอยู่นะคะ เราสามารถกดถูกใจได้ค่ะ ปัดขวาเราก็สามารถทักแชทหาเพื่อนได้เลยค่ะ จะทักแชทหรือว่าจะโทรหรือวิดีโอคอลหาเพื่อนก็ได้นะคะ Google Map นะคะ เป็นแอปบอกเส้นทางต่างๆ ที่เราจะไปค่ะ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราก็ไปได้ค่ะ เมื่อเราเข้ามาใน Google Map นะคะ เราก็พิมพ์ชื่อสถานที่ที่เราจะไปนะคะ แล้วก็กดเส้นทางที่อยู่ซ้ายมือด้านล่างนะคะเสร็จแล้วมันก็จะบอกเส้นทางที่เราต้องไปค่ะ Google Map นะคะ ก็จะมีเส้นทางให้เลือกระหว่างเส้นทางที่ใกล้ แล้วก็เส้นทางที่ไกลค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งนภา เพ็งพั่วก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ